วันนี้ตอนเช้าๆนะครับ ขอ รีวิวตัว B2440 นะครับผม ตัวนี้จดทะเบียนปี 2558 นะครับ ประกอบไปด้วยตัวรถเปล่าๆนะครับผม ตัวนี้ใช้งานน้อยมากนะครับ ใช้งานประมาณ เดี๋ยวมันไม่ค่อยชัด 392 ชั่วโมงครับ ตัว ยาง หลังสวยๆครับ ดูสภาพครับ เดิมๆหมดเลยครับผม ยางหน้าสวยครับยางหน้า สภาพสีสันเดิมครับผม พิกัดนะครับอยู่ที่บ้านท่าม่วงตำบลท่าม่วงอำเภอสตึกบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวให้ชมนะครับสภาพ ยางหลังสวยมากครับยางหลัง หาไม่ได้ครับสภาพนี้ครับสภาพเดิมมากครับผม ดูครับผมยังสวยยังเดิมอยู่ครับ ตัวนี้ครับราคาอยู่ที่ 209,000 บาทนะครับ 209,000 บาทนะครับ เบอร์โทร 0833705189 นะครับ สนใจแวะเข้ามาชมได้นะครับผม ดูครับสภาพสวยมากครับตอนนี้สวยมากหาไม่ได้นะครับสภาพแบบนี้ครับ สนใจแวะเข้ามาชมได้นะครับผม ขอบคุณครับผม